เดินเต๋าแล้วคุณดูสวยมากไม่เหมือนอันเก่ากิจกรรมพึ่งอ่ะดูไม่ได้เลยครับและคันปากอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งครับปรับบอสมาใหม่ เออขอให้มีความสุขแล้วกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักรัฐไรและวันนี้คุณอยู่ในเกม R O X ใครยังคอแห้งโง่ วันนี้นะครับผมอย่างที่รู้มีกิจกรรมเข้ามาเป็นกิจกรรม ROX นะครับ vs สลามเนอะต้องบอกเลยว่าสลามเกิดใหม่เป็นสลามนะครับโอ้โหวันนี้ collab กับหลายเกมแล้วนะครับผมซึ่งทางค่ายของเขาเนี่ยก็เป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักแล้วก็เป็นอนิเมะที่แบบโด่งดังมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับโอเคมาวันนี้นะครับมันมา cross กับ ROX มีอะไรเข้ามาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าอ่าเรามาดูชุดกันก่อนเลยนี่อย่างเท่ คือชุดเขาทำดีนะผมชอบนะดูดิเออชุดนี้คือคือโอเคมากนะครับโอเคมากนะครับมีหลากหลายชุดนะครับชุดนี้ได้จากการเติม หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วก็จะลดราคาลงไปเรื่อยๆอ่ายังไงไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกโอเคอันนี้นะครับชุดจะหาซื้อได้จากร้านค้าในกิจกรรมทอยลูกเต๋าสองอันนี้เท่ดีนะครับแล้วก็หมวกเนี่ยจะมีหลายอันแต่จะสังเกตได้ว่าชุดเนี่ยสีมันจะกระโดดมากเลยนะคนละธีมกันนะคนละธีมสีอ่ะเออโอ้นี่เป็นหัวพระเอกเลยนี่หว่าริมุลุอ่ะก็มีหลายอันนะครับผมที่เข้ามานะครับสวยๆเยอะเลยเออเดนิมารุนี่ก็คือเท่แต่อันนี้คือหาง่ายสุดแล้วเติมเงินก็ได้เลยโอเคครับในส่วนของหน้ากากเนี่ยก็จะมีนี่เลยนะครับทั้งหน้ากากแล้วก็จะมีปีกด้วยนะสะพายหลังเป็นปีกโอ้โหแม่งก็อย่างเท่เลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับไปลุยกันเลยเอาละครับผมและพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากจะคอแห้งนะครับไม่ว่าจะตอนท่านนะครับดูคลิปใน YouTube นะครับดูคลิปวิดีโอของผมนะครับหรือแม้กระทั่งเล่นเกมเราขาดไม่ได้เลยนะครับพวกเราต้องมีนี่เลยมาแล้วอิชิตันกรีนที X วิตามินซีนะครับตัววิตามินซีเนี่ยมีประโยชน์ในด้านภูมิคุ้มกันนะครับผมทำให้เราสดชื่นขวดแค่สิบห้าบาทเองขออนุญาตดื่มก่อนลุยเลยแล้วกัน อืม สุดยอด ว้าวอ่ามีพลังไปลุยกันต่อนี่ครับผมกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันแรกก็คือการทอยลูกเต๋าแล้วได้ลูกเต๋ามาได้ไงแล้วผมบอกนะอันนี้ไม่กิ๊กก๊อกเหมือนอันที่แล้วกิจกรรมพึ่งอะโคตรกิ๊กก๊อกเลยอันนี้มันมัน collab กันสวยนะครับทอยเต๋าอะไรสวยดีนะครับแต่ก็คือเรื่องการเอาเงินก็ยังเหมือนเดิมเอ้ยและคันปากอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งครับปรับบอสมาใหม่ปรับบอสมาใหม่ครับผมจัดจ้านกว่าเดิมเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่า สายฟรีตีไม่ทันเลยครับสุลต่านตีผมไม่ติด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอะเรื่องบอสมันเยอะเกินนะหักไม้คิวมาที่คิวโอ้ยตีกันไม่ไหวนี่ครับเป็นยังไงครับปรับเลเวลเหลือหกสิบตอนนี้นะครับปลาหมึกเนี่ยแม่งสามสิบวิแม่งตายแล้วครับผมสามสิบวิแล้วเวลาตีบอสเนี่ย damage ไปอยู่ที่แบบทีมทีมหนึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วของรางวัลที่เข้านะดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่ดวงดีเกินกับเพนหวานเป็นยังไงนี่เป็นหวานและดวงดีเกินเป็นยังไงเราครับผมหล่อๆไปหลังจากปรับใหม่เข้าที่หนึ่งหมดเลยสองชิ้นทองอ่ะก็คิดดูเองแล้วกันคงคงคงโอเคกับอย่างนี้นะ เออขอให้มีความสุขแล้วกันเออคันปากอยากจะพูดนะครับผมโอเคมีตัวอะไรปรับเข้ากันมาบ้างนะครับผมนี่มี Storm Dragon ตัวนี้นะครับถือว่าโหดมากมีการ์ดเข้ามาใหม่สามใบ drop ทุกชิ้นที่เป็น MVP รวมอยู่ในนี้หมดเลยทุกๆชิ้นที่เป็น MVP มีเป็นบอสพิเศษนะมีเวลาหนึ่งเดือนในการตีการ์ดใส่กับอาวุธนะครับ เอ็ม Attack กับ P Attack คือใส่รวมมันมาเลยนะครับไม่ว่าใคร drop สายอะไรใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าสาย Physical สาย M Attack ใช้ได้หมดและเมื่อใส่พร้อมกันสามใบนะครับผมมันก็จะเรียกนะครับผม Summon Storm Dragon โผล่ขึ้นมาหลังจากเข้าสู่การต่อสู้สามสิบวิแล้วก็จะเรียกพายุหมุนสีดำออกมารอบตัวแล้วตีเป็น True Damage นะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหกวิก็คือน่าจะ หกเปอร์เซ็นต์ เข้า True Damage อันนี้ไม่รวมกับบอส mini boss อะไรไม่รวมนะครับเอาเอาไว้เอาไว้สู้คนเฉยๆแต่เราต้องใส่พร้อมกันสามใบนะอ่ะอีกสองใบมีอะไรบ้าง Final ค่า Haste เจ็ดแล้วก็ Attack Speed เจ็ดสิบต่อมาใส่กับหัวนะครับอันนี้ดีหน่อยดูดเลือดพร้อมกับ magic ดูดเลือดอ่ะผมว่าผมมองว่าสองใบเนี้ยสองใบดีดีเพราะว่าปกติแล้วถ้าเราจะดูดเลือดเนี่ยเราจะจะต้องใส่ที่เท้าใช่ไหมแต่เนี้ยเราสามารถใส่ที่หัวได้นะผมก็คิดว่ามันก็โอเคหนึ่งใบแล้วก็ใบนี้เอฟเอ็กซ์ก็โอเคเหมือนกันอีกหนึ่งใบนะครับผมโหดถือว่าโหดเลยแหละนะสองใบนี้แล้วก็คนได้กันเกลื่อนเลยครับคือมัน drop ง่ายมากดูดิลูกรักทีมงานเลยเนี่ยผมเห็นนะวันนี้ซื้อผม drop ไปประมาณเจ็ดใบแล้วเออโอเคตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็จะ drop ของ mini boss ทั้งหมดเลยนะครับมารวมอยู่ในตัวเดียวอ่าเหมือนลูเลติกใช่ไหมมีหูเด็กหูอินอะไรอันนี้ก็คือจะเอามารวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับทุกอย่างที่เป็นของ mini boss อ่าแล้วก็การ์ดเขาเนี่ยจะหนักไปทางการป้องกันหนักๆเลยครับก็คือป้องกัน reflection คือสะท้อนใช่ไหมสะท้อน damage นะครับ reflection วิเมจแล้วก็เวทด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใบที่สองอีกเจ็ดใบที่สามอีกเจ็ดดูดิโหดปะสะท้อนการป้องกันหมดเลยนะครับผมแล้วไม่พอนะครับสะท้อนการป้องกันเสร็จถ้าใส่ป้องกันสามใบเนี่ยเขาบอกว่าจะ summon นะครับผมเจ้าตัวเนี่ยออกมาก็คือออกดิสเตอร์นะครับโผล่ออกมาแล้วก็ต้านทาน damage ถึงตายนะครับและใช้ self regen เพิ่มพลังทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะแบบเนี่ยกูยังไม่แตกนะฮิวเลือดขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างทันทีแล้วก็ฟื้นฟูเลือดอีกสิบวินาทีทีละ สองเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ถึกสะท้อนนะอารมณ์ประมาณนี้เออก็น่าสนใจอยู่นะสามใบแม่งอูน่าลอยการ์ดน่าสนใจนะผมว่าเออมาหลายใบมากครับเดี๋ยวจะมีอีกก่อนอธิบายกิจกรรมเดี๋ยวเรามาดูการ์ดให้หมดก่อนดีกว่านะครับก็จะมีอีกมาในนี้เบนิมารุเกือบจะเป็นการ์ดบอสแต่ไม่ใช่การ์ดบอสไงถามว่าดีไหมดีมันดีกว่าการ์ดธรรมดาการ์ดธรรมดามัน หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าการ์ดบอสมัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันอยู่ที่แปดเว้ย แล้วเหรียญมันสามารถรับในตลาดกลางได้และร่วมกิจกรรมได้ซึ่งกิจกรรมอ่ะผมว่าแม่งไม่มีทางได้ในความหมายคือระยะยาวไม่มีทางได้คุณต้องเติมแล้วก็เอาไปไปไปทอยเต่าเรื่อยๆให้ได้เหรียญมาแล้วเอาเหรียญมาแลกแล้วเราต้องเหยียบร้านค้าด้วยนะให้เจอเหรียญแล้วถึงจะเอามาแลกได้อ่าใบนี้น่าสนใจอีกหนึ่งใบก็ตัวละครในทีมงานพระเอกก็มากันหมดเลยนะครับหรือว่าราชินีปีศาจก็มากันหมดอันนี้ดูดเลือดแต่ใส่กับอาวุธนะอันเนี้ยอืมมันมันมันมีเวอื่นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพราะผมไม่ได้เล่น physical อยู่แล้วอันนี้ไปตัดสินใจเอาเองอันนี้ดูดเลือดเหมือนกันนะครับแต่ใส่กับอาวุธเช่นกันนะครับผมเออแต่ผมมองว่าใส่กับอาวุธอะอาวุธอะ damage เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะไม่ควรจะไปดูดเลือดควรจะไปใส่กับชิ้นอื่นไปถ้าถามผมต่อมานะครับ critical damage bonus ไม่มีประโยชน์กับสายเราเลยนะครับแต่สายอื่นน่าจะดูดีอยู่อันนี้เสื้อเนี่ยพีทใส่น่าจะดีนะครับลด max เอช พี ลงมานิดนึงแต่ได้ เอช พี Regen มา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีการ์ดหนึ่งคือ เอช พี Regen หนักๆอะการ์ดอะไรนะกุ้งใช่ไหมเออได้ใบนี้ไปด้วยเนี่ยเสริมพลังกันแล้วคนที่ทำเลือดเยอะๆเนี่ยน่าจะแบบเลือดเด้งแบบบึ๊บปับบึ๊บปับบึ๊บปับเลยนะครับผมใบนี้ใส่กับมัฟนะครับผมเป็นการเพิ่ม P Deck Effect สี่เปอร์เซ็นต์ Final M Def Effect อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่ถ้าถามผมผมว่าการ์ดบอสน่าสนใจส่วนการลูกน้องมันก็จะมีหัวที่น่าสนใจอยู่ส่วนประดับไม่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 ค่อยเท่าไหร่โอ้ยังมีอีกหนึ่งใบครับผมตกหล่นนี่เลย Reduction นะครับ Final พี ดี เอฟ M Def Reduction ใส่กับรองเท้านะครับผมอ่าแล้วก็มาเราดูกันไปยาวๆก่อนว่าของรางวัลมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปอธิบายวิธีการเล่นแล้วกันนะครับผมไหลมาทางนี้ละเอาละครับผมได้อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมเชิญเพื่อนร่วมปาร์ตี้นะครับก็ง่ายๆเลยเหมือนกิจกรรมเลเซอร์รอบที่แล้วเลยนะครับคุณก็ชวนเพื่อนเข้ามาในปาร์ตี้ของคุณทำ quest ให้ครบเออแชร์นู่นแชร์นี่แชร์นั่นแล้วก็เติมเงินนะครับนี่เลยครับเติมเงินเห็นไหม buff เติมเงินคุณก็จะได้ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นมาเพิ่มซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะตรงเนี้ยแม่งรอบที่แล้วปิดกันอยู่ที่ เจ็ดแปด ล้านน่ะเข้าใจปะ เจ็ดแปด ล้านน่ะกว่าจะได้ของรางวัลกันน่ะเอออ่าอันเนี้ยบอร์ด วี ไอ พี ที่คุณได้อันดับหนึ่งเลยนะของทั้งหมดนะครับคุณได้อันดับหนึ่งนะคุณจะได้ช้างหนึ่งตัวนะครับแบบไม่มีวันจำกัดเลยนะใช้ได้ตลอดนะครับอันดับที่สองถึงห้า สามสิบวันขอย้ำสามสิบวันและอันดับที่หกถึงยี่สิบนะครับสามสิบวันเหมือนกันสิบห้าวันสิบห้าวันคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนกูดูไอดีผมเนี่ยช้างเนี่ยเห็นปะเนี่ยตลอดด้วยนะเนี่ยเลขนาดไหนไอดีกูเนี่ยมีแค่ห้าตัวในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเนี่ยมันก็ดูเนี่ยเนี่ยผมมีไม่มีวันจำกัดอะถาวรเนี่ยเห็นปะถาวรอะเออเออไม่รู้จะไปเอาอะไรอีกอะครับตัวโอ้ขนาดนี้นะมาต่อเนื่องลุยกันเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรมเนี่ยฟังมานานไปดูของรางวัลซะเยอะลืมกิจกรรมแล้วโอเคผมคอแห้งนะสายตาเริ่มพร่ามัวนะครับเราอัดมาตั้งนานแล้วอ่ะผมบอกเลยนะครับเรามาต่อกันที่อิชิตันกรีนทีรสองุ่นเคียวโฮนะครับจัดกันซะหน่อยนะครับ X วิตามิน A นะครับให้สายตาของเราเนี่ยพร้อมที่จะลุยอ่านอย่างฉับพลันดูอย่าง clean จับจ้องแตกฉานนะครับผมอ่ะมาจัดกันหน่อยสักหน่อยแล้วกัน อืม โดยส่วนตัวชอบทั้งสองรสชาตินี่เลยว่ะ ฟินอร่อยหอมโคตรแจ่มมาลุยกันต่อนะครับผมโอเคอันนี้เป็นอันดับรวมเนาะสี่สิบรอบหมายความว่าอะไรสี่สิบสามรอบหมายความว่าอะไรพอไอ้พวกนั้นถึงหนึ่งร้อยรอบเขาจะมานับตรงนี้เป็นหนึ่งคะแนนครับถ้าทุกคนเนี่ยทำครบหนึ่งร้อยกันหมดนะครับที่หนึ่งร้อยคนก็จะได้เหรียญนี้ไปฟรีๆเลยยี่สิบเหรียญอ่ะอยากรู้ว่าเหรียญเอาไปทำอะไรเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวผมบอกต่อมาพอครบสองร้อยได้เหรียญสีเงินมาอีกยี่สิบเหรียญอ่าโอเคเรารู้แล้วว่าโอ้มันมีเหรียญในการแลกนะครับผมโอเคครับรางวัลที่สองคือกิจกรรมเดินเต๋าแล้วคุณดูสวยมากไม่เหมือนอันเก่ากิจกรรมพึ่งอ่ะดูไม่ได้เลยครับอันเนี้ยคือเราเนี่ยจะได้เดินไปตามบันไดงูอารมณ์ประมาณนั้นเนาะแล้วเราเหยียบช่องไหนก็จะมีมินิเกมจับคู่เห็นปะบันไดไหลนะครับขุมสมบัติเอออันนี้ผมชอบนะอันนี้ผมยกนิ้วให้ถึงมึงจะดูดตังก็เรื่องของมึงเหอะแต่ว่ามันสวยดีแล้วแล้วเราจังหวะเราเล่นมินิเกมเนี่ยเรามีลูกเต๋าหลายๆประเภทด้วยเออแล้วลูกเต๋าแต่ละประเภทอาจจะทอยออกแต่เลขห้าหรือเราคำนวณมาไงอะไรเออรู้สึกเราสนุกกับการเล่นมินิเกมไปด้วยนะครับอันนี้ผมผมรู้สึกว่าชอบไม่ใช่แบบอันเก่ากด auto ดูดตังกูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บหนึ่งกูหมดห้าหมื่นกูจำได้รอบที่แล้วแล้วผมโอเคตัวสีม่วงก็คือ quest รายวันนะครับเรากดวันนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้างเราก็รับจำนวนลูกเต๋ามาทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งลูกเต๋าพวกนี้เราจะเอาไปหมุนในมินิเกมนั่นแหละครับและยังมีพิเศษอีกนะครับมีลูกเต๋าพิเศษจากบอร์ดคือเวลาเราทำ quest เนี่ยมันจะมีบอร์ดอยู่สองอย่างคือบอร์ดบอร์ดรายวันถูกต้องไหมครับบอร์ดคู่รักและสุดท้ายมีมาใหม่ด้วยคือลิโมลุนะครับบอร์ดตรงเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับลูกเต๋าเห็นไหมในกล่องเนี้ยมันบอกว่าในกล่องนี้นะครับจะสุ่มหาลูกเต๋าต่างๆได้เนาะเราก็รับมาทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูเลยครับจะได้เห็นกันไปว่ามันทำอะไรได้นะครับผมวันนี้สนุกกิจกรรมกันแบบชิลๆเลยเนาะมาสิบกล่องครับกดปุ๊บสิบเปิดปั๊บน่าเห็นไหมลูกเต๋าแต่ละอย่างเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันอันนี้ก็บอกว่าหลังใช้จะควบคุมแต้มที่โยนได้นะครับเดินหน้าจำนวนเก้าแต้มที่โยนรู้ได้หมดเลยเป็นรีโมทอันที่สองนะครับเมื่อใช้นะครับเขาบอกว่าลูกเต๋านางฟ้านะครับสุ่มก็จะโดนได้เลขสูงเท่านั้นก็คือสี่ ห้า หกออกสูงตลอดลูกเต๋าปีศาจจะได้ต่ำตลอดหนึ่ง สอง สามต่ำหมดนะครับเต๋านี้คือหนึ่งนะครับออกแต่เลขหนึ่งเท่านั้นอันนี้ลูกเต๋าอันนี้ก็คือลูกเต๋านำโชคหลังใช้จะสุ่มหกแต้มนะครับประมาณนี้อันนี้คือลูกเต๋าพิเศษนะครับที่เราจะสุ่มได้ในกิจกรรมนี้มาเรามาดูกันต่ออ่าแล้วก็เมื่อเราหมุนครบรอบเราเดินครบไปสิบรอบนะครับในการเคลียร์มินิเกมเนี่ยเราก็จะได้หน้ากากจะได้หมวกจะได้หมวกจะได้กล่องสุ่มหมวกอ่าสุดท้ายแปดร้อยรอบเราก็จะได้สัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่เป็นหมาเป็นหมาอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะนี่สัตว์ขี่ก็จะเป็นหมาเจ้าตัวนี้นะครับผมแลนก้าอ่ะแล้วตรงนี้ครับผมเขาบอกว่ากิจกรรมถ้าเราเติมตอนนี้คือแปดเก้าเก้าแต่มีคนเติมพวกเติม หนึ่งพันหกร้อย ไปแล้วนึกออกไหมแล้วถ้าหลอดนี้มาถึงตรงนี้ก็จะเติมห้าเก้าเก้าและสุดท้ายมาถึงตรงนี้ก็จะเติมสอง เก้าเก้า ซึ่งเขาบอกว่าคนที่เติม พันหกร้อย ไปแม่งก็ขาดทุนดีวะเพราะว่าตอนนี้ถ้าผมเติมผมเติมแปดเก้าเก้าเองอะผมได้เซตนี้แล้วเว้ยเนี่ยไอเบนิมารุเนี่ยผมได้เรียบร้อยแล้วทั้งหมวกและชุดเว้ยลองคิดดูดิถ้าว่าคุณคุณเติมหลังแล้วคุณคุณก็ได้ถูกกว่าอ่าแต่เขาบอกว่าเขามีเวียนคืนอารมณ์แบบว่าถ้าคุณเติมไปพันหกร้อยแล้วสุดท้ายมันไปจบที่สามร้อยนะครับทุกคนที่เคยเติมพันหกร้อยไปแล้วก็จะคืนกลับให้และคืนกลับเป็นอะไรก็ไม่รู้คืนไปกับเงินก็ไม่น่าจะใช่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนกลับเป็นอะไรเนาะไปเดี๋ยวเราไปลุยมินิเกมกันดีกว่าครับผมไปทันทีสวยนะเออผมชอบอะผมว่าการ์ตูนสลามนี่มันมันทำดีจริงๆครับไป go ถอยหนึ่งปั๊บพอดี warp เหรออู้หู warp มาเลยนี่อะไรอ่ะอันนี้เป็นรูปหน้าหมาครับผมข้างบนเป็นสมบัติโอ้นี่ร้านค้าครับแล้วเราจะไปฝั่งซ้ายยังไงอ่ะเราเปลี่ยนเป็นลูกเต๋าอื่นได้ไหมเอ่ยอ้าวนี่ไงได้อ๋อคือคลิกตรงนั้นก็คือเปลี่ยนแล้วล่างซ้ายก็คือจะเปลี่ยนแล้วปึ๊บสี่ห้าหกออกสิโอ้ออกห้าเกินไปหนึ่ง โอ้ร้านค้าของฉันผมจะได้ให้ดูนะครับว่าในร้านค้าเนี่ยเขาขายการ์ดอ่ามินิบอสการ์ดบอสที่ผมแนะนำไปหรือ skin ต่างๆนานาอยู่ในนั้นนะครับผมโอเคตรงนี้เหรอครับให้โชคชะตานำพาแล้วกันไป เดี๋ยวเล่นมินิเกมสักรอบหนึ่งสองสามอุ้ยดวงมันดีเกินไปหลอกล่อเปล่าอ่ะหลอกล่อหรือเปล่าโอเคตอนเนี้ย หกจึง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 โอเคว่างเปล่าไอ้ว่างเปล่านี่ก็คือมึงหลงเหลงเลยเหมือนกันนะไม่ได้อะไรเลยหนึ่งสองโอเคเงียบเฮ้ยร้านค้าโอ้เมื่อกี้น่าจะทายตัวลูกเต๋าที่ได้หนึ่งเท่านั้นว่าผมอยากเข้าร้านค้าโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรากระโดดเรื่อยๆมินิเกมเป้าเอาเลยอ่ามินิเกมเขาบอกว่าอันนี้เล็งเป้าเดวิลลิ่งกับพวกภายในสามสิบวินาทีจะได้รับแต้มเพิ่มระวังอย่าเล็งเป้าผิดตัวล่ะเขาเขาให้ฆ่าทุกตัวครับเดวิลลิ่งเนี่ยดีที่สุดแต่ต่ำลงมาก็คือพวกแองเจิลราชาห้ามฆ่าอ๋อค้อนติดหนึ่งห้ามฆ่าริโมรุด้วยโอเคเริ่มมา งงไอ้กี้ มาแล้วเอาเดวิลลิ่งอย่างเดียวเออเอานี่ไปด้วยเอาเดวิลลิ่งเออเออทำไมได้นิดเดียวเองอ่ะฮึบเออเออเอ้ยเดวิลลิ่งเดวิลลิ่ง เออได้มาแค่ห้าเหรียญโอเคก็สนุกดีไปต่ออุ้ยเดี๋ยวลืมดูช่องข้างหน้าคืออะไรไม่นะมินิเกมทั้งนั้นเลยจึ๊บจึ๊บสไลด์สองโอเคได้สมบัติโอเคได้ครบหนึ่งรอบแล้วครับเดินทางมาครบหนึ่งรอบอันนี้ไปยังไงอะสถานที่ลับวะเฮ้ยร้านค้ามาอยู่ตรงนี้แทนเลขสองอะขอเลขสองหน่อยดิอันนี้เรารีโมทได้เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลขสองสักหนึ่งทีเฮ้ย เอ้สามอันนี้มันก็จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำให้เราได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาเอาไปต่อห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอว่างเปล่าเรียบร้อยเดี๋ยวเรารีโมทเลยรอบหน้าเรารีโมทเลยเข้าไปดูร้านค้าให้ทุกคนอ่าเรารีโมทเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ารีโมทเลยรีโมทเลยผมจัดรีโมทให้เลยสำหรับทุกๆท่านที่อยากดูนะครับผมจัดรีโมทให้เลยปั๊บเลือกเลขห้าไปยืนยันซึบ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  มาเนี่ยเราต้องสุ่มให้เจอร้านค้านะครับโอเคตอนนี้เราเจอร้านค้าแล้วสิ่งที่เรามีคืออะไรจำได้ใช่ไหมครับที่ผมเดินเดินไปเดินมาเนี่ยเนี่ยครับจำนวนของเหรียญทองแล้วก็จำนวนของเหรียญเงินเนี่ยมันจะมาจากการที่เราสุ่มเจอสมบัตินะครับเล่นมินิเกมสำเร็จนะครับผมหรือแม้แต่ทำกิจกรรมข้างนอกเนาะการ์ดบอสที่ผมบอกอันนี้ physical กันอันนี้การ์ดดูดเลือดใช่ไหมเอออันนี้การ์ดป้องกันมันจะสุ่มของรางวัลพวกนี้มาอ่าอันนี้แพ็คอ่าบูปินสุ่มหัวอันนี้ปีกข้างหลังอันนี้สุ่มการ์ดบอสมาสามใบเห็นปะอันนี้การ์ดบอสมาสามใบอันนี้คือร้านค้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ่าสามร้อยหกสิบเราแลกการ์ดบอสได้เลยอ่าเนี่ยป้องกันเห็นไหมสตอน damage นี่ damage เวท แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครยังไม่มีผมว่าควรเก็บใบนี้นะผมว่าควรเก็บใบนี้ในกิจกรรมนี้นะครับยังไงก็ต้องเอาเนาะทำกิจกรรมทุกวันเลยนะทุกคนนะไอ้พวกนี้นะครับก็เก็บกันไปคนละใบสองใบอะไรก็แล้วแต่เราแล้วกันนะครับว่าจะมีคุณทรัพย์อะไรเท่าไหร่ก็ลองดูนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับเนี่ยครับกิจกรรมเนี่ยผมผมว่าคงจะไม่มีใครไม่เข้าใจแหละนะเพราะผมรับอธิบายละเอียดยิบเลยนะคงจะไม่มีใครละเข้าใจนะครับผมอาจมาถึงตอนนี้นะทุกๆท่านที่ดูอยู่ก็คงจะคอแห้งแล้วนะครับผมถ้าไม่อยากจะคอแห้งนะครับผมแนะนำเป็นอิชิตันกรีนทีเลยผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็น X วิตามิน C นะครับผมหรือนะครับผมจะ X วิตามิน A นะครับเป็นองุ่นเคียวโฮแล้วก็เป็นรสน้ำผึ้งมะนาวก็ได้หมดเลยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษดีๆมาจากอิชิตันด้วยถ้าคุณสั่งซื้อสองรสชาตินี้นะครับผมในอิชิตันวันช็อปนะครับผมเพียงแค่คุณใส่ key code นะครับผมเป็น GTX ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมแค่นี้นะครับก็จะลดราคานะครับผมจากนะครับสามร้อยหกสิบเหลือสองร้อยแปดสิบเก้าบาทโอ้โห ไม่มีอะไรจะคุ้มไปขนาดนี้แล้วนะครับผมและเอาใจน้องๆด้วยนะครับตอนนี้นะครับขวดละสิบห้าบาทเพียงเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับมีติดอยู่เลยนะครับขวดละสิบห้าบาทเพียงเท่านั้นนะครับวางจำหน่ายแล้วนะครับทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับโลตัสหรือว่าแมคโครนะครับผมโอ้โหสะดวกขนาดนี้นะครับต้องไปจัดกันมาแล้วอย่าปล่อยให้คอแห้งนะครับถ้าไม่อยากจะคอแห้งก็ไปจัดซะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ